คันนี้นะเนเน่จัดมาวางตรงนี้เพราะคันนี้นะพิเศษสุดๆเลย ได้การรับประกันจากศูนย์ถึงห้าปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะคะ ตรวจเช็คระยะฟรี หนึ่งแสน กิโลและคันนี้เพิ่งใช้ไปแค่ สามหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเนเน่อายุน้อยร้อยโลนะคะ เนเน่อยู่กับ Toyota Revo หน้าใหม่โฉมใหม่นะคะ คันนี้เป็นรถบ้านเข้ามาใหม่นะคะ แล้ว warranty ศูนย์ก็ยังมีอยู่นะถึง ห้า ปีกันเลยค่ะลูกค้า เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าคันนี้นะคะ ด้านในเป็นยังไงนะสำหรับรถบ้านคันนี้ สวยหรือเปล่ากริบหรือเปล่าและเลขไมล์ที่บอกว่าใช้ไปแค่ สามหมื่นสองพัน กิโลเนี่ยมันจริงหรือเปล่าตามเนเน่มาดูเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เปิดมาด้านในนะคะ สวยๆเลยจ้ะลูกค้าจ๋าเนเน่ขอบอก เพราะว่าคันนี้นะคะได้เป็นเบาะผ้านะคะ ลายริ้วสวยๆเลยนะ และแค่นั้นไม่พอมันนั่งนิ่มนั่งสบายมากๆค่ะ คันนี้นะคะ รถปี สองพันยี่สิบ เกียร์กระปุก หก สปีดไปเลยค่ะ พวงมาลัย power นะจ๊ะ หน้าจอมีมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ แต่ก่อนอื่นเลยขอโชว์ตรงนี้ก่อนค่ะ เลขไมล์ สามหมื่นสองพัน กิโลจริงๆนะคะ สามหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตรค่ะ สามสองสองสี่สี่ นี่เลขไมล์คันนี้นะ น้อยมากๆนะคะ หน้าจอก็มีมาให้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ เอ ยู เอ็กซ์ เปิด จี พี เอส ได้ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องเครื่องและรอบคันกันนี้ค่ะ ว่าน่าจับน่าจองยังไงบ้างและคันนี้ราคาเท่าไหร่กันค่ะ ไปจ้ะ ฮึชา นี่เลยนะคะ ก่อนอื่นก่อนใดให้ดูสีรถก่อนเลย คันนี้นะคะ เป็นสีที่หลายๆคนตามหาเลยนะ เพราะว่าเป็นสีเทาดำหรือว่าเทานกพิราบเทาเข้มนั่นเองนะคะ สีนี้เนเน่บอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นรถตอนเดียวรถกระบะรถสี่ประตูหรือว่ารถแคปแบบนี้นะคะ ขายดีมากรถเก๋งก็ขายดีเช่นกันขอแค่เป็นสีนี้เพราะตอนนี้หลายๆคนชอบนะคะ คันนี้ค่ะโดนใจวัยรุ่นตรงที่แม็กค่ะ แต่งมาให้แบบหล่อๆเลยนะจ๊ะยางเปลี่ยนให้ใหม่แล้วด้วยนะคะ ทั้งสี่เส้นนะและคันนี้นะคะ ได้เป็นแม็กขอบสิบแปดนะหล่อๆใหญ่ๆเท่ๆไปเลยค่ะ คันนี้นะคะ สีสวยกริบมากปกติสีแบบนี้นะ ถ้ามีร่องรอยการใช้งานหรือว่ามีรอยขนแมวนะ จะเห็นได้ชัดมากๆนะคะ แต่สำหรับคันนี้ร่องรอยแทบจะไม่เห็นกันเลยค่ะ เพราะว่าเจ้าของเดิมดูแลดีมากการใช้งานน้อยเช่นเดียวกันค่ะ <coughs> นี่เลยคันนี้นะคะเป็นตัว Smart Cab cab เปิดได้นะคะ น็อตสวยๆค่ะ ร่องรอยสวยมากคันนี้เนเน่บอกเลยนะ ใครได้ไปคือโคตรคุ้ม คุ้มที่หนึ่งคือใช้งานน้อย คุ้มที่สองคือรถเดิมๆสวยๆ รอยอาร์ครอยมาร์กอยู่ครบ และคุ้มที่สี่ warranty ศูนย์ยังมีอยู่นะคะ และมีให้ถึงห้าปีกันเลยทีเดียวตรวจเช็ค หนึ่งแสน กิโลเมตรฟรีด้วยนะ เออ นี่นะคะ เหลือๆทุกคนเหลือๆใช้งานอีก เจ็ดหมื่น กิโลนะสำหรับการตรวจเช็คฟรีนะคะ คันนี้รับประกันให้เลยไม่มีชนหนักน้ำท่วมไฟช็อตไฟไหม้นะคะ นี่เลยสภาพสวยๆมาแบบนี้ ใครที่อยากได้รีบโทรเข้ามาหาเนเน่เลยนะ ศูน เก้า สอง หก ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สาม หก และช่องทางการติดต่ออื่นขึ้นให้ที่ด้านล่าง ตอนนี้เราเหลือกันที่ห้องเครื่องค่ะ ตามเนเน่มาเดี๋ยวจะพามาดูห้องเครื่อง ว่าไอ้รถปี สองพันยี่สิบ เนี่ย คันนี้ห้องเครื่องเขาสวยหรือเปล่า นี่เลยค่ะ เปิดโชว์เลย เปิดโชว์เลยนะคะ เอาแบบสูงๆเลยนะคะ คันนี้คันหน้าเดิม ไม่บิดไม่โค้งไม่งอนะคะ รอย mark รอยอาร์คจากโรงงานนะคะ ยังอยู่เห็นป่ะพวกลูกศรนะคะ ตัว L ตัว R ยังอยู่ครบนะคะ แผ่นเพจสติกเกอร์มอกยังอยู่ครบค่ะ รวมไปถึงนะ รอย mark ตามห้องเครื่องอยู่ครบค่ะ ของเหลวภายในเครื่องเปลี่ยนให้นะคะ ตัวกรองอากาศเปลี่ยนให้และคันนี้นะคะ เข้าศูนย์ได้ฟรีเช็คกันฟรีเลยนะคะ อย่างที่เนเน่บอกว่านะ หนึ่งแสนกิโลเมตรนะคะ เช็คฟรีไปเลยนะ เช็คฟรีไม่มีค่าแรงนะคะ เช็คฟรีไม่มีค่าแรงนะจ๊ะลูกค้าจ๋าอยากได้คันนี้ให้รีบโทรเข้ามาเพราะว่าวันนี้โปรโมชั่นต้อนรับเดือนสิบแบบนี้นะคะ เอาไปเลยค่ะ จองแค่ร้อยเดียว จองแค่ร้อยเดียวขอแค่รีบโทรเข้ามานะคะ ให้เฉพาะท่านแรกที่โทรเข้ามาเท่านั้น วันนี้เนเน่ขอตัวลาไปก่อน เฮ้ย ลืมบอกราคากันได้อย่างไร คันนี้นะคะ ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์มีเครดิตไม่มีเครดิตคันนี้ก็เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ออกรถใช้เงินศูนย์บาท รีบทักรีบโทรเข้ามานะคะ วันนี้เนเน่ขอตัวลาไปแล้วค่ะ คิดถึงรถบ้านรถมือสองให้คิดถึงเนเน่สมชายคาร์เซ็นเตอร์ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย สวัสดีค่ะ